ดีท่านผู้ชมทุกท่านครับผมนพภูมิแซ่ตั้งผมเป็นพ่อค้าซื้อขายพลอยมาหลายสิบปีนะครับ วันนี้ผมขอนำเสนอท่านผู้ชมนะครับนะครับ เป็นผ้า ผ้าปางต่างๆแกะด้วยพลอยทับทิมนะครับรวมทั้งจี้มังกรนะครับหัวเข็มขัดนะครับรวมทั้งโกเมนะครับ รวมทั้งนะครับไพลินนะครับรวมทั้งมรกตนะครับรวมทั้งหยกพม่านะครับรวมทั้งทับทิมนะครับต่างๆนะครับเจียในหลังเบี้ยนะครับนี่เป็นส่วนน้อยนะครับเรียนท่านผู้ชม นะครับท่านผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับผมมีจำนวนมากนะครับนะครับวันนี้ผมนำเสนอนะครับเพราะเพราะเป็นปีวันขึ้นปีใหม่ของไทยสงกรานต์นะครับขอให้ทุกคนโชคดีนะครับ นะครับแล้วข้อสำคัญนะครับท่านผู้ชมนะครับเมื่อไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับ ท่านไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับเพราะทุกวันนี้นะครับผมเป็นคนที่โชคดีที่สุดคนหนึ่งในประเทศไทยนะครับผมมีพระปางต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นพระพุทธเจ้าแม่กวนอิมหรือพระทิพเนตรหรือพระสังฆจายนะครับ นะครับเมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะแกะด้วยราชาแห่งพลอยเช่นนี้นะครับนะครับถึงสามสิบเจ็ดองค์นะครับเรียนท่านผู้ชมมีโอกาสท่านผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับไม่ต้องเสียเงินตีตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์นะครับถึงตีตั๋วเข้าพิพิธภัณฑ์ทั่วโลกก็จะไม่มีพระปางต่างๆนะครับราชาพลอยแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติให้ทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์จะองค์องค์องค์ใหญ่เท่าผมและเยอะเท่าผมถึงสามสิบเจ็ดองค์นะครับอย่างน้อยองค์ละร่วมร่วมหนึ่งกิโลถึงร่วมสิบกิโลนะครับ นะครับเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับนะครับอลังการมากนะครับอย่างอย่างเช่นนะครับพระพุทธนะครับ นะครับ แกะด้วยพลอยทับทิมไม่ว่าทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์เรียนท่านผู้ชมนะครับเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกผมมีถึงสี่องค์นะครับแล้วก็เลยเฉพาะเจ้าแม่กวนอิมพระโพธิสัตว์นะครับไม่ว่าจะแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ปางต่างๆเช่นกันนะครับเมื่อถาม Google องค์ใหญ่ที่สุดในโลกผมมีถึงห้าองค์นะครับนะครับเลยเฉพาะพระทิพเนตรนะครับเทพแห่งปัญญาเทพแห่งศิลปะนี่นะครับ นะครับอลังการมากนะครับผมมีถึงสิบแปดองค์นะครับเมื่อถาม Google นะครับ แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกอีกสิบแปดองค์นะครับนะครับแล้วก็ยังมี องค์พระสังฆจายนะครับ ที่คนนับถือเยอะๆไม่ว่าจะแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์ปางต่างๆอีกเจ็ดองค์นะครับแล้วก็ยังมีอาองค์หลวงปู่ทวดนะครับเรียนท่านผู้ชมไม่ว่าจะแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์แพงๆหายากองค์ใหญ่ที่สุดในโลกยังมีอีกสององค์นะครับนะครับเลยเฉพาะนะครับองค์หลวงปู่ทวดแกะด้วยพลอยทับทิมสตาร์เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกหนักถึงโลกว่าแล้วก็องค์หลวงปู่ทวดแกะด้วยพลอยไพลินสตาร์แพงๆหายากหนักถึงหนักถึง หนึ่งพันหกร้อยสามสิบแปด กะรัตยังใหญ่กว่าเม็ดไพลินสตาร์นะครับเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกหนักหนักหนัก หนึ่งพันสี่ร้อย กะรัตจะขายตั้งกว่าหมื่นหนึ่งล้านนะครับเรียนท่านผู้ชมนะของที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกมันก็ประเมินค่าไม่ได้นะครับแล้วผมยังมีเทพอายุยืนนะครับเรียนท่านผู้ชมเมื่อที่แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์องค์ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับหนักโล โลห้าขีดกว่า ซึ่งใหญ่กว่าเม็ดไพลินสตาร์เดียนท่านผู้ชมไปถาม Google ได้นะครับ ที่ใหญ่ที่สุดในโลกซึ่งหนักแค่ สองจุดแปด ขีดจะขายกว่า หนึ่งหมื่น ล้านของผมนะครับทั้งองค์หลวงปู่ทวด ที่แกะด้วยพลอยไพลินสตาร์เมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกและเทพอายุยืนเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะเทพอายุยืนหนักกว่าตั้งห้าเท่านะครับเพราะหนักถึงหนึ่งโลห้าขีดกว่านะครับ นะครับ เพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมไม่ควรพลาดนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งไปดูเล่นคลายเครียดเป็นบุญตาไม่มีคำว่าผิดหวังนะครับผมถ่ายไว้ไม่ต่ำกว่าเจ็ดร้อยคลิปนะครับนะครับนี่เป็นนะครับมีแล้วก็ยังมีรองดับต่างๆเป็นร้อยองค์นะครับแล้วข้อสำคัญยังมีนะครับก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกเมื่อถาม Google ก้อนใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งก้อนนะครับหนักสี่โลเจ็ดขีดและยังมีรองดับต่างๆอีกร่วมร้อยก้อนนะครับแล้วก็ ก้อนพลอยทับทิมสตาร์ธรรมชาติเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกหนึ่งก้อนสี่โลครึ่งนะครับใหญ่มากนะครับและรองดับต่างๆร่วมร้อยก้อนนะครับเห็นไหมครับผมมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเลยเฉพาะพระปางต่างๆแกะด้วยราชาแห่งพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์ถึงสามสิบเจ็ดองค์นะครับอลังการมากนะครับผมเป็นคนโชคดีมากเลยนะครับ นะครับแล้วก็ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกสองรายการรวมหมดสามสิบเก้ารายการนะครับท่านผู้ชมไปติดตามชมเล่นคลายเครียดเป็นบุญตาได้นะครับนะครับไม่มีคำว่าผิดหวังและข้อสำคัญนะครับท่านไปติดตามชมถ้าเผื่อท่านรู้จักมหาเศรษฐีหรือพิพิธภัณฑ์ที่ไหนก็ได้นะครับ ท่านช่วยติดต่อให้ผมผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับเพราะของของผมที่ Google การันตีใหญ่ที่สุดในโลกประเมินค่าไม่ได้นะครับอย่างน้อยก็ร่วมร้อยล้านนะครับบางชุดนะครับ สามพันห้าร้อย ล้านนะครับผมให้ท่าน สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลและข้อสำคัญนะครับท่านผู้ชมติดต่อสำเร็จนะครับมีมหาเศรษฐีมาเชิญสิ่งใด ไม่ว่าพระปางต่างๆสามสิบเจ็ดองค์ที่ Google การันตีว่าใหญ่ที่สุดในโลกหรือก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติทับทิมสตาร์ใหญ่ที่สุดในโลกผมได้เงินผมจะนำไปต่อยอดสร้างโบสถ์ที่ผมเป็นเจ้าศรัทธามาเกินสิบปีท่านก็ได้ร่วมมหากุศลแล้วก็ได้เงินมหาศาลใช้นะครับเพราะฉะนั้นเรียนท่านผู้ชมอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับ ไปดูสิ่งที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกและใหญ่ที่สุดในโลกนะครับสามสิบเก้ารายการแล้วก็ยังมีพระเก่าโบราณนะครับ ที่เป็นหนึ่งเดียวในโลกแกะด้วยหยกสีขาวสีเขียวแพงๆหายากและสีเหลืองทองแพงๆหายากบางองค์หนักร่วมร้อยโล ร้อยโลเศษๆนะครับแถมประดับด้วยอัญมณีต่างๆอลังการประเมินค่าไม่ได้หลายสิบองค์นะครับแล้วก็ยังมีพลอยนะครับที่มีเดือบนะครับเหมือนดวงตาที่สามเหมือนหัวพลอยทับทิมผมวงนี้นะครับเป็นพลอยต่างๆที่มหัศจรรย์นะครับทุกชิ้นทุกเม็ดเป็นหนึ่งเดียวในโลกที่หาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีผมมีอีกจำนวนหลายร้อยชิ้นหลายร้อยเม็ดนะครับ นะครับไม่ว่าจะเป็นจี้ลูกปัดโบราณพี่เบศก็มีนะครับนะครับอย่าลืมไปติดตามชมดูนะครับนะครับแล้วก็พลอยทุกอย่างนะครับไม่ว่าทับทิมมรกตหรือไพลินหรือหยกพับมาอะไรทุกอย่างนะครับผมมีจำนวนมากนะครับรวมทั้งก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติจะนำไปเจียในหรือทำหลังเบี้ยหรือแกะสลักไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งผมถ่ายไว้ละเอียดนะครับมีตั้งแต่ราคาหลักพันถึงหลักหมื่นหลักแสนหลักล้านเป็นสิบล้านเป็นร้อยล้านและแต่งบท่านนะครับเลยเฉพาะท่านต้องผู้ชมต้องการได้พลอยทับทิมไปเสริมมันมีหรือทำหลังเบี้ยหรือทำหรือเจียระไนนะครับมาติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับผมมีจำหน่ายแบ่งปันนะครับราคาไม่แพงนะครับนะครับอย่าลืมนะครับไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับแล้วไม่เข้าใจอะไรชอบใจอะไรโทรปรึกษาผมได้ผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับนะครับเรียนผู้ชมและเฉพาะท่านท่านมหาเศรษฐีนะครับท่านมือพระผู้ชมมาชมคลิปวิดีโอนี้ของผมนะครับ แล้วไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับตามที่ผมได้เรียนเรียนท่านผู้ชมไว้นะครับผมมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อถาม Google สามสิบเก้า รายการเลยเฉพาะพระปางต่างๆแกะด้วยราชาพลอยสามสิบเจ็ดองค์แล้วก็ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกและพลอยทับทิมสตาร์สามสิบเก้า รายการเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลก ท่านต้องการลงทุนที่มาตรฐานมีสถานที่นะครับนำโปรเจกต์นี้ไปนะครับไปเปิดนะครับเชิญหอมหมดไม่หมดไปเปิดพิพิธภัณฑ์ได้เลยนะครับรับรองมีแต่ได้กับได้มีคำว่าเสียแล้วก็เก็บไว้นานมีแต่มูลค่าเพิ่มนะครับผมรับประกันเลยนะครับ ผ้าปางต่างๆของผมที่ Google การันตีว่าองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่แกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติและทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์นะครับ จะหาก้อนพลอยธรรมชาตินะครับมาแกะนะครับไปเดินสายทั่วโลกแอฟริกานะครับมีเงินเป็นหมื่นล้านแสนล้านก็ไม่สามารถหาก้อนพลอยธรรมชาติมาแกะให้ได้องค์ใหญ่ที่ Google การันตีผมทั้งสามสิบเจ็ดองค์นี้ได้เลยนะครับผมรับประกันหาไม่มีแล้วนะครับเพราะผมเป็นพ่อค้าพลอยมาหลายสิบปีเพราะก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติคือราชาแห่งพลอยน้ำดีๆสีดีๆแพงเพชรนะครับนะครับก้อนธรรมชาติหนักไม่ถึงร้อยกะรัตนะครับผ้าของผมแต่ละองค์นี่นะครับหนักหนักเป็นพันกะรัตคือร่วมกิโลนะครับโลนึงถ้าห้าพันกะรัตถึงเก้ากิโลนะครับร่วมห้าหมื่นกะรัตนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียนท่านมหาเศรษฐีไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับนำโปรเจกต์เชิญพระปางต่างๆผมองค์ใหญ่ที่สุดในโลก ที่ Google การันตีไม่ว่าแกะด้วยพลอยทับทิมธรรมชาติหรือทับทิมสตาร์หรือไพลินสตาร์นะครับรวมทั้งรองดับต่างๆมีเป็นร้อยองค์นะครับแล้วก็ก้อนพลอยทับทิมธรรมชาติของประเทศโมซัมบิกใหญ่ที่สุดในโลกสี่โลเจ็ดขีดและรองดับต่างๆร้อยร้อยร่วมร้อยก้อนและพลอยทับทิมสตาร์นะครับเมื่อถาม Google ใหญ่ที่สุดในโลกสี่โลครึ่งแล้วก็รองดับต่างๆอีกร่วมร้อยก้อนเชิญไปหมดเลยนะครับไปเปิดพิพิธภัณฑ์รับประกันนะครับมีแต่ได้ก็ได้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียนท่านมหาเศรษฐีนะครับนะครับถ้าเผื่อสนใจและไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้นะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมเหมือนกันนะครับศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หก หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งอยู่กรุงเทพนะครับ เรียนท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ชมนะครับนี่เป็นตัวอย่างส่วนน้อยนะครับนี่เป็นทับทิมเจียไนสวยๆนะครับ ใน YouTube ผมมีจำนวนมากนะครับนะครับและนี่ก็เป็นพลอยไพลินนะครับหลังเบี้ยสวยๆนะครับนะครับนี่แล้วก็นี่เป็นหยกพม่านะครับนะครับนะครับนี่เป็นจำนวนน้อยนะครับผมถ่ายอยู่ใน YouTube ผมนะครับมีจำนวนมากนะครับนี่เป็นมรกตไซส์ต่างๆนะครับนะครับสวยงามนะครับก็อยู่ใน YouTube ผมจำนวนมากนะครับส่วนผ้าปางต่างๆเช่นนี้ก็เช่นกันนะครับ ผมมีจำนวนมากนะครับองค์เล็กองค์น้อยเป็นผ้าผ้าปางต่างๆที่คนนับถือเยอะแยะที่ที่คนนับถือทั่วประเทศนะครับนะครับ ไม่ว่าจะเป็นพระพุทธหรือองค์หลวงปู่ทวดหรือหรือเจ้าแม่กวนอิมหรือพระสังฆจายหรือพระทิมเน่นะครับนะครับของที่คนนับถือนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งมานะครับผมมีจำนวนมหาศาลนะครับนะครับเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับรับประกันไปดูเล่นนะครับใครเขี้ยมไม่มีคำว่าผิดหวังแล้วข้อสำคัญยังมีสิ่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกเมื่อครูที่ครูเกอร์การันตีนะครับหาที่ไหนในโลกนี้ไม่มีนะครับนะครับ คือพระปางต่างๆตามที่ผมได้เรียนท่านผู้ชมข้างต้นนะครับที่แกะด้วยพลอยทับทิมชาติทับทิมสตาร์ไพลินสตาร์แพงแพงย่าใหญ่ที่สุดในโลกถึงสามสิบเจ็ดองค์นะครับนี่นี่นี่เป็นองค์เล็กองค์องค์น้อยนะครับปางต่างๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับเรียนท่านผู้ชมไปติดตามที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งได้นะครับนะครับรู้จักมหาเศรษฐีช่วยติดต่อให้ผมนะครับผมให้ สามเปอร์เซ็นต์ ท่านก็ได้เงินมหาศาลนะครับนะครับเพราะฉะนั้นนะครับ อย่าลืมนะครับไปติดตามชมที่ YouTube ผมนพภูมิแซ่ตั้งแล้วชอบใจอะไรหรือไม่เข้าใจอะไรโทรปรึกษาผมได้นะครับผมจะบอกเบอร์ศัพท์ติดต่อผมอีกครั้งนะครับ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด เก้า และ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง เก้า เจ็ด แปด เก้า สี่ นะครับผมนพภูมิแซ่ตั้งนะครับผมอยู่กรุงเทพฝั่งธน